นี่ลูกแรกของเรา โอมบลึกกึยเพียง จงเข้าจงเข้านะครับรอบต่อไปเพียง ยกท้ายเลย อ่ะครับสวัสดีครับผม อ่ะครับก็สวัสดี เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับ บ่าวจักษ์ พาลุยนะครับ ก็มาลุ้นลอบดักปลากันครับท่านผู้ชม ก็ ช่วงนี้ก็คือ อ่ะนานๆทีนะครับเข้ามาอ่าลุ้นลอบดักปลาเพราะว่าหมายอ่าแถวบ้านที่ว่าผมดักก็คืออ่าปลาก็เกือบจะหมดแล้วนะครับก็น้ำก็แห้งไปเยอะแล้วมีอยู่ อ่าไม่กี่หมายแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็มีอยู่หมายนี้หมายเดียวนะครับแล้วก็อีกหมายสองหมายผมก็ได้เลื่อนลอบอ่าไปใส่ไว้ก็หลายวันแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นอ่าหมายนี้กันนะครับจะมีปลาเข้าลอบหรือเปล่านะครับแล้วก็หมายอื่นอีกสองหมายก็ค่อยมาลุ้นกันวันหลังนะครับก็ลุ้นหมายนี้กันก่อนนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะได้ตัวหรือเปล่าจะสุดยอดไหมครับพี่หลามไปลุ้นกันเลยครับผมท่านผู้ชมไปกันเลยครับผม ไปกันเลยครับ ก็หมายนี้ก็คือ หมายที่ ผมเคยตกปลาบ้าง ใส่ลอบบ้างนะครับช่วงนี้ก็ ปลาก็ ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยดกเลยครับ แต่ว่าอย่างว่าแล้วครับลอบเราจะเอากลับไปที่บ้านก็ อ่าไม่ได้เพราะว่ามันหลายลูกนะครับก็เลยตั้งไว้ที่หมายนะครับ ท่านผู้ชม ปลาจะเข้าลอบหรือเปล่าอ่ะนี่ลูกแรกของเรา ไม่เข้าครับถ้าว่าเข้าก็ เยอะท้ายก็ดิ้นปลองปลังปลองปลังปลองปลังเลยครับ ท่านผู้ชม ลูกแรกก็ เหี่ยวไปแล้วหมายนี้ เรายื้อท้ายลอบแล้วก็ต้อง กวาดตรงหน้าปากลอบด้วย โอมบลึกกึยเพียง จงเข้าจงเข้านะครับรอบต่อไปเพียง อืมต้องเล่นด้วยคาถา มายากลแล้วครับท่านผู้ชมเล่นด้วยเล่แล้วครับ ปลาไม่เข้า เล่ลูกที่สองกันครับ ลูกที่สอง อ่ะนี่ครับลูกที่สองของเรา งั่งไม้ครับผม ยกท้ายเล่ อืม ยกท้ายก็ยังไม่ดิ้นเลยครับ ไม่ดิ้นก็แสดงว่าไม่เข้า จริงๆถ้าลอบแบบนี้ก็แค่ยกท้ายไม่ไม่ต้อง ยกหมดก็ได้ มันก็เข้าเลยครับ ไม่เข้าก็กวาดกวาดกวาดดินตรงหน้าลอบ ให้มันอ่า ให้มันเรียบนะครับ ลอบต่อไปจงเข้าจงเข้าจงเข้าเพียง เพียงโอเคครับผม ไม่เข้าครับ เอา ต่อกันลาว ลูกสุดท้ายลูกที่สาม ถ้าไม่เข้าก็อดกินปลาครับท่านท่านผู้ชมวันนี้ ช่วงนี้ก็ต้องทอด ทอดแห อะไรไปก่อนนะครับ เพราะว่าลอบของเรา ปลาไม่เข้าช่วงนี้ ว่าจะเลื่อนไปหมายอื่นก็ กลัวหายนะครับท่านผู้ชมแต่ในยิขนาดว่าหมายแถวบ้าน เราไม่มีเวลาก็เข้ามาดูก็ยังหายลูกนี้ก็ แหวไม่เข้ากับผมท่านผู้ชม แหวตามระเบียบ ไม่เข้านะครับ ก็เดี๋ยวจะแต่งใส่ดักไว้ก่อนนะครับลูกนี้ ดูดอกย่านปุดครับท่านผู้ชม สวยงามเลยครับ ดอกยานปดย่านปดนะครับ ก็ย่านนี้ก็คือ เวลาถูกแผลมันจะเปื่อยพองนะครับนี่ครับดอกมัน เขาเรียกแถวบ้านผมเรียกว่า ดอกยานปดนะครับ ย่านปดย่านปด ดูครับ เต็มเลยครับก็ลอบของเราไม่เข้านะครับ สามลูก ไม่ได้ทักตัวเลย นี่ครับดอกย่านปุด ก็ไม่เข้านะครับท่านผู้ชมแห้วครับผม ก็ วันนี้ก็อดกินปลานะครับกับลอบดักปลา ฮึมไม่เข้ากับผมไม่เข้า ไม่ได้ตัวนะครับ อ่าครับผมท่านผู้ชมก็อ่ากู้ลอบดักปลาวันนี้ก็แห้วอีกแล้วนะครับแห้วตามระเบียบอีกแล้วนะครับก็ช่วงนี้ก็ ไม่มีหมายให้ดักแล้วนะครับ ใส่ลอบดักปลาก็คือถ้าถามก็คือมันมีอะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันก็ไกลจากบ้านนะครับเราจะไปไปใส่ก็เดี๋ยวไปก็ลอบก็หายอีกนะครับพอดีว่าขนาดว่าแถวบ้านบางทีก็ยังโดนยกยังโดนขโมยเลยนะครับบางทีก็ลอบหายบ้าง อ่าบางทีก็อ่าเข้ามาดูก็เพื่อนยกเอาปลาไปแล้วบ้างนะครับก็อ่ะ ก็นานๆนะครับช่วงนี้ก็อ่ากว่าจะได้อ่ามาดูลอบแล้วก็ใส่ลอบนะครับเดี๋ยวก็ต้องรออ่าช่วงหน้าฝนก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมรอช่วงอ่า หน้าฝนเดี๋ยวก็ได้อ่าดูลอบลุ้นลอบกัน เรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็อ่าผมก็เอามาดักไว้อ่าหมายที่ว่าเห็นหมายนี้นะครับก็เอามาใส่ไว้อ่า ตั้งไว้ทิ้งไว้บางทีก็ตั้งไว้เฉยๆบ้างนะครับไม่ได้แต่งอ่าไม่ได้แต่งดักเพราะว่ารอน้ำนะครับเพราะว่าเวลาผมอ่าทำงานก็ อ่าหลายวันนะครับกว่าจะได้มาดูนะครับบางทีก็ทิ้งไว้ก็เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะครับนั่นแหละครับเพราะอะไรที่ว่าลอบหายบ้างแล้วก็เพื่อนยกไปบ้างนะครับเพราะว่าเวลาผมเข้าทำงานก็ อ่าเจ็ดวันเต็มๆนะครับไม่ได้ ออกมาดูหมายเลยนะครับไม่ได้ออกมาดูลอบไม่ได้เวียนเลยเพราะว่าผมก็อ่าทำงานก็คือเป็นอ่า เจ้าหน้าที่นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ออสหรือว่ากองอาสารักษาดินแดนอ่าอยู่อำเภอเมืองยะลานะครับก็เวลาเข้าทำงานก็อ่า เจ็ดวันนะครับเจ็ดวันก็คือต้องอ่ากินนอนอยู่ในกองร้อยอยู่ใน อำเภอนะครับเพราะว่าอาทิตย์ ที่สองก็ได้กลับบ้านนะครับอาอาอาทิตย์ที่สองก็คือ เข้าเวรนะครับเข้าเวรก็คืออ่าวันหนึ่งก็บางทีก็แปดชั่วโมงบ้างบางทีก็สิบชั่วโมงบ้างก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าอาทิตย์ที่สุอ่าที่สองก็คือทำงานสิบสี่วันนะครับทำงานสิบสี่วันพัก เจ็ดวันพักก็อาทิตย์หนึ่ง นะครับแต่ว่าอาทิตย์แรกที่ว่าเข้าทำงานก็คือเป็นอาทิตย์ที่ว่าเราต้องเตรียมพร้อมหรือว่าต้องสแตนบายอยู่ในอำเภอทั้งเจ็ดวันนะครับเจ็ดวันก็คือกินนอนอยู่ อ่าข้างในอำเภอเลย นะครับแต่ว่าบางทีเพื่อนๆเอาแล้วผมมีเวลาในที่ว่าไปทำคลิปก็คือ เวลาไปไป อ่าถ่ายทำคลิปก็อ่าบางทีก็ช่วงอาอาทิตย์ที่สองนะครับอ่า เจ็ดวันหลังก็คืออาทิตย์ที่ว่าเข้าเวรแล้วก็อาทิตย์พักอาทิตย์ที่เข้าเวรก็บางทีวันวันที่ว่าเราเข้าเวรอ่าหกชั่วโมงบ้างแปด แปดชั่วโมงบ้างเราก็อ่าตรงที่ว่าเราไม่ได้เข้าเวรเราก็ว่างเราก็อยู่บ้านเราก็อ่าได้ออกไปทำคลิป นะครับส่วนอ่าพอทำงานสิบสี่วันพออีกอาทิตย์ที่ที่สามก็คืออีกเจ็ดวันผมก็พักอ่าพักเต็มที่นะครับพักทั้งเจ็ดวันเลยนะครับก็ได้อ่าออกตะลอน ทำคลิป นะ นะครับก็ได้อ่าพาลุยออกหมายที่ว่าได้มีคลิปได้ทำคลิปให้อ่าเพื่อนๆพี่ๆน้าๆและก็ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับก็บางทีผมก็จะถ่ายตั้งไว้ตุนไว้นะครับเวลาผมทำงานก็จะได้อ่าบางทีเราเราว่าง ไม่มีอ่าไม่มีงานช่วงที่ว่าเรา standby อยู่ในกองร้อยอยู่ใน อำเภอผมก็ว่างก็ได้ตัดคลิปทำอ่าตัดต่อคลิปแล้วก็ได้ อ่าอัปโหลดคลิปลงอ่าใน YouTube บ้างบางทีก็ในเฟซบ้างในเรียวบ้าง นะครับก็อ่าทำ แบบนี้นะครับแต่ถ้าว่าช่วงแต่ก่อนนะครับอ่าช่วงแต่ก่อนก็ก็คืออ่าแต่ก่อนผมก็คืออ่าได้ เข้าเวรอย่างเดียวนะครับช่วงช่วงนั้นก็คือเข้าเข้าเวรเสร็จก็กลับมานอนบ้านแต่ว่าช่วงนี้ก็คือย้ายมาอยู่ในกองร้อยย้ายมาอยู่ใน อำเภอก็งานก็คือยังงานเดิมนะครับแต่ว่าก็อย่างว่านะครับเราอยู่นู่นนานๆเราก็ย้ายเพื่อเพื่อย้ายเข้ามาอยู่ในกองร้อยบ้างให้ น้องๆที่ว่าใหม่ๆได้ออกไปข้างนอกหาประสบการณ์บ้าง นะครับก็เปลี่ยนกันนะครับก็ผมก็ย้ายเข้ามาอยู่ในกองร้อยอยู่ใน อำเภอก็ได้ปีกว่าแล้วนะครับก็นี่ครับมีเวลาทำคลิปก็อาทิตย์ที่สองและก็อาทิตย์พักนะครับส่วนอาทิตย์แรกก็คือหยุดยาวๆเลยนะครับไม่ได้ก็คือทิ้งลอบดักปลาไว้เลยนะครับเป็น อาทิตย์หนึ่งเลยนะครับเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยที่ว่าไม่ได้เวียนเข้ามาดูนะครับนั่นแหละครับที่ว่าเพื่อนๆบางทีก็คอมเมนต์ถามมาบ้างว่า ดักทิ้งไว้นานๆปลาไม่ตายหรือครับก็คือบางทีมันก็ตายนะครับแต่ว่าบางทวนทวนมากก็ถ้าว่าน้ำมันไม่จมมันก็จะไม่ตายนะครับเพราะว่าผมใส่ขวดน้ำไว้ตรงท้ายลอบนะครับปลามันก็ขึ้นหายใจได้ นะครับก็ดักลอบแบบนี้ก็คือเราไม่ได้ใส่เหยื่อนะครับเราก็แค่ดักลอบเปล่าๆก็คือดักล่อปลาหรือว่าเขาเรียกแถวบ้านก็คือดักไซแห้ง นะครับก็ไม่ได้ใส่เหยื่อนะครับดักอาศัยว่าเราดูช่องทางปลาว่าปลามันอ่ามันมันวิ่งเข้าวิ่งออกตรงไหนมันเดินอ่าทางไหนที่ว่าปลาเข้าออกอยู่บ่อยๆเราก็เอาลอบไปตั้งนะครับก็ไม่ได้ไปใส่เหยื่ออะไรนะครับก็ดักทิ้งทิ้งไว้ก็ส่วนมากนะครับเขาดักลอบ แบบนี้ก็คือไม่ได้ใส่เหยื่อนะครับก็คือดัก หาตรงจุดหาตรงทางปลาแล้วก็วางไว้ อ่านะครับก็ประมาณอ่าวันสองวันนะครับสามวันบางทีก็สี่วันห้าวันบ้างบางคนก็เป็นสิบวันบ้างนะครับมาดูอ่าครั้งหนึ่ง แต่ว่าบางทีพอปลาตัวเล็กๆมันเข้าไปแล้วก็บางทีอ่าหมายแถวนั้นก็มีงูบ้างมีตัวเงินตัวทองมี อ่าเหี้ยมีเลนบ้างนะครับมันก็เข้าไปแล้วก็มันก็กินปลาแล้วก็มันกัดไซขาดนะครับก็อย่างว่านะครับเราไม่ได้ อ่าว่างเข้ามาดู อ่ะก็ นี้นะครับท่านผู้ชมก็ อ่า คนเราก็อย่างว่านะครับมันก็ต้องอ่าดิ้นรนทำงานกันต่อไป นะครับแต่ว่าสิ่งไหนที่ว่าเราชอบเรารักนะครับเราก็ไม่ทิ้งนะครับเวลาว่างเราเราก็ออกหมายกันนะครับก็นี่ครับเราทำในสิ่งที่ว่าเราชอบเรารักทำแล้วก็สบายใจนะครับได้มานั่งอ่าถึงว่าปลา ไม่เข้าได้ออกมาดูโลกออกมาดูบรรยากาศดูวิวดูธรรมชาติก็อ่ามีความสุขแล้วครับท่านผู้ชมก็ อ่าก็ฝากอ่าเพื่อนๆนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆน้าๆแล้วก็อ่าท่านผู้ชมนะครับก็ อ่าเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวจักษ์ พาลุยด้วยนะครับถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย ด้วยณที่นี้นะนะครับผมก็อยากจะติชมอะไรก็สามารถอ่าคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเลยนะครับจะว่าจะชมหรือว่าจะด่าอะไรก็ได้หรือว่าจะให้ทำคลิปแนวแนวไหนก็อ่าคอมเมนต์มาได้ นะครับผมก็จะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขในการทำคลิปครั้งต่อๆไป อ่ะก็วันนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจคนละหนึ่งไลค์นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดคนละหนึ่งไลค์ถ้าว่าใครที่ว่ายังไม่ได้กดติดตามก็เข้าไปกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม ถ้าว่าชอบนะครับถ้าว่าไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมก็คนเราอย่างว่านะครับความชอบไม่เหมือนกันแต่ว่าก็เข้ามาดูแล้วก็อ่ะกดถูกใจให้สัก นิดนึงก็ยังดี นะครับผมเผื่อว่าอาจจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้อ่าท่านผู้ชมได้รับชมกัน นะครับ ก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับก็คือที่ว่ากดสั่นกระดิ่งเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับก็เวลาเรากดสั่นกระดิ่งกิ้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 งนะครับอ่าเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ก็จะเด้งขึ้นไปที่ ท่านผู้ชมด้วยนะครับก็ได้ได้ดูก่อนใครนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็ต้องลากันก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ สุดยอดเลยครับ พี่หลามไม่หมานนะครับผมท่านผู้ชมแห้วแห้วตามระเบียบอีกแล้วครับผมเอากลับกับผม